อดของไผ่ฝ่ามันห้องเตือนพุ่นเตือนพี่ปฏิบัติตั้งคิดหอดสวยว่ายามสิเขา แม่นบนนอนเอ้ยยามสิเขา แม่ละบนนอนโอ้ย
กี่กล้องเนี่ย
เอ้ยนา โอ้ ยเอ้ยนอม
เออ
แล้วมาจากใดก้าวเรื่องวันเลิศโลกาวิสาขาบูชาโลกหรือสะเทือนกองวันวิสาขาหมองพระโคดมผู้โลกสาหรือว่าองค์สัมมาองค์พระพุทธเจ้าจอมเงาศาสดาสิบห้าคำนั้นนาเดือนนั้นแม่นเดือนหกหรือว่าเดือนหกเพ่งปูปะแจไขแกงวันพระสิทธัตถะเท้าพระกุมารทรงประสูติตัดสลูมือนี้นิพพานพร้อมเจ้าพัมกัน
อืม
เดือนหกเพ่งนี่นั่นวันประสูติพระโคดมเดือนหกเพ่งที่สองนั่นแม่นวันพุทโธเจ้าสำเร็จโพธิญาณเขาอยู่กกโพต้นใหญ่ตัดสลูเกิดได้โอ้ยมาคำเจ้าเถือสองปฏิวัตินับตาน้อง โอ้ยนาโอ้ยเอ้ยน้อง อ่านะครับก็ยุติการใช้เสียงลงเพียงแค่นี้นะครับ
เย
ให้เรา
้
น้องๆที่มาจาก